สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่ากลุ่มกบฏฮูตีจะยอมยกธงขาวกับสหรัฐอเมริกาในข้อตกลงหยุดยิงที่จะไม่โจมตีเรือขนส่งสินค้าในทะเลแดงแต่ก็มีบางรายงานครับว่าเป็นสหรัฐเองต่างหากที่เป็นฝ่ายยอมถอยออกไปท่ามกลางการถล่มอย่างหนักจากฝ่ายอิสราเอลร่วมกับอินเดียครับท่านผู้ชม ซึ่งข้อตกลงหยุดยิงที่มีขึ้นโมฮัมเหม็ดอับดุลซาลามหัวหน้าคณะเจรจาของกลุ่มกบฏฮูตีกล่าวกับสถานีโทรทัศน์อัลมาซีรา ว่า กลุ่มฮูตีปฏิเสธคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาที่ว่ากลุ่มติดอาวุธเยเมนยอมจำนนแต่เป็นสหรัฐอเมริกาต่างหากที่ยอมถอย อับดุลซาลามยังกล่าวอีกครับว่าข้อตกลงดังกล่าวไม่ได้รวมถึงการยุติการโจมตีอิสราเอลซึ่งได้ดำเนินการโจมตีตอบโต้เยเมน2รอบในสัปดาห์นี้ซึ่งหากพิจารณาแล้ว ไม่มีเหตุผลครับที่สหรัฐอเมริกาจะยอมถอยเพราะการรบของสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีผลกระทบต่อแผ่นดินแม่แต่อย่างใดผลร้ายความเสียหายที่เกิดขึ้นตกไปอยู่ที่ชาวเยเมนในพื้นที่ที่กลุ่มกบฏยึดครองมากกว่าดังนั้น คำกล่าวดังกล่าวตรรกะ จึงดูจะย้อนแย้งกันอยู่ครับซึ่งก็มีรายงานครับว่าการยอมยกธงขาวของกลุ่มกบฏฮูตีนั้นเป็นคำสั่งโดยตรงจากอิหร่านที่ต้องการให้กลุ่มกบฏฮูตีหยุดยิงเพื่อแลกกับการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐอเมริกาผ่านไปอย่างราบรื่น โดยเจ้าหน้าที่อิหร่าน2คน1คนจากกระทรวงต่างประเทศและอีก1คนจากกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติ IRGC กล่าวว่า อิหร่านได้โน้มน้าวกลุ่มกบฏฮูตีให้หยุดการโจมตีเรือขนส่งสินค้าในทะเลแดงซึ่งสตีฟ วิตคอฟผู้แทนพิเศษของทรัมป์ได้ร่วมกับชาวโอมานเพื่อเป็นตัวกลางเจรจาหยุดยิงระหว่างสหรัฐอเมริกากับกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งโอมานเป็นคนกลางในการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์กับอิหร่านด้วย อย่างไรก็ตามครับการโจมตีอิสราเอลจะยังคงมีอยู่ต่อไปโดยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมอิสราเอลได้ร่วมกับอินเดียโจมตีสนามบินนานาชาติในเมืองซานาจนพังยับ ไม่สามารถใช้งานได้สายการบินเยมิเนียแอร์ไลน์ที่สูญเสียเครื่องบิน3ลำจากทั้งหมด6ลำกล่าวโทษกลุ่มกบฏที่กักขังไม่ยอมให้เครื่องบินของสายการบินบินออกจากสนามบินตามคำเตือนของอิสราเอลให้อพยพผู้คนก่อนการโจมตี1ชั่วโมงทำให้พวกเขาสูญเสียเงินจำนวนหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ภาวะด้านการเงินของพวกเขาตกต่ำอยู่แล้วก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีก คาลิด อันซาอิบผู้อำนวยการท่าอากาศยานซาน่าบอกกับสถานีโทรทัศน์อัลมาซีล่าของกลุ่มกบฏเมื่อวันพุธที่ 7 พฤษภาคมว่า การโจมตีของอิสราเอลก่อให้เกิดความสูญเสียมูลค่าราว 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งศัตรูได้ทำลายอาคารผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานซาน่ารวมถึงอุปกรณ์และเครื่องมือทั้งหมดเขากล่าว และเสริมว่า โกดังสินค้าแห่งหนึ่งก็ถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลอง เช่นกันสายการบินเยเมเนียแอร์เวย์ถูกสูญเสียเครื่องบินไป3ลำและเครื่องบินทั้งหมด6ลำก็ถูกทำลาย ต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูสนามบิน อานิส อาลัส บาฮีโฆษกกระทรวงสาธารณสุขของกลุ่มกบฏฮูตีกล่าวกับ AFP ครับว่าการโจมตีดังกล่าวจะเพิ่มความทุกข์ทรมานให้กับผู้คนที่ป่วยซึ่งต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อรับการรักษาและอาจทำให้การนำอุปกรณ์การแพทย์เข้าไปได้ยากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วสนามบินถูกใช้ในการขนส่งอาวุธจากอิหร่านเสริมให้กับกลุ่มกบฏฮูตีอีกด้วยซึ่งแม้ว่าจะมีการถล่มท่าเรือโฮเดดาสนามบินนานาชาติซาน่าและโรงงานปูนซีเมนต์แต่กลุ่มกบฏฮูตีก็ยังปากดีครับไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ โดยโฆษกของกลุ่มกบฏฮูตีที่ไม่เปิดเผยชื่อกล่าวกับสำนักข่าวอัลจาซีราเมื่อวันพุธว่า ข้อตกลงหยุดยิงล่าสุดระหว่างกลุ่มกบฏฮูตีกับสหรัฐอเมริกาเป็นประโยชน์ต่อชาวปาเลสไตน์และสร้างความอับอายให้แก่อิสราเอลขณะที่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าข้อตกลงดังกล่าวจะไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีของกลุ่มกบฏฮูตีต่ออิสราเอลได้ โฆษกของกลุ่มกบฏฮูตีไม่เปิดเผยชื่อเปิดเผยกับอัลจาซีราว่าเราจะยังคงโจมตีเรือของอิสราเอลต่อไปจนกว่าความช่วยเหลือจะถูกส่งไปถึงฉนวนกาซา เราจะประเมินการสนับสนุนของอเมริกาต่ออิสราเอลในอนาคตและกำหนดจุดยืนของเราตามนั้น การตอบโต้ของเราต่อกลุ่มอิสราเอลกำลังจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเพื่อเป็นการยืนยันจุดยืนที่จะโจมตีอิสราเอลต่อไป กลุ่มกบฏฮูตีก็ส่งโดรนไปโจมตีอิสราเอลอีกครั้ง มีรายงานครับว่ากองกำลัง IDF ได้สกัดกั้นโดรนลำหนึ่งจากทางตะวันออกแต่ไม่ได้มีการเปิดไซเรนเตือนภัยแต่อย่างใด ยังไม่มีความเห็นใดๆจากกลุ่มกบฏฮูตีเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว ด้านอิสราเอลคาตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมออกมาออกคำเตือนถึงกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนและอิหร่านผู้สนับสนุนโดยกล่าวว่า อิสราเอลต้องมีความสามารถในการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามหรือศัตรูใดๆกลุ่มฮูตีจะได้รับการโจมตีอย่างหนักจากอิสราเอลหากพวกเขายังคงยิงมาที่เรากองทัพอิสราเอลเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจใดๆก็ตามเสมอ ข้าพเจ้าขอเตือนผู้นำอิหร่านที่สนับสนุนเงินทุนอาวุธและปฏิบัติการองค์กรก่อการร้ายฮูตีด้วยว่าวิธีการผ่านตัวแทนได้สิ้นสุดลงแล้วและแกนแห่งความชั่วร้ายได้ล่มสลายแล้วท่านต้องรับผิดชอบโดยตรงสิ่งที่เราทำกับเอชบอลเลาะห์ในเบรุตฮามาสในฉนวนกาซาอันอาซาดในดามัสกัสและฮูตีในเยเมนจะเกิดขึ้นกับท่านในเตหะรานเช่นกัน เราจะไม่อนุญาตให้มีปัจจัยใดมาทำร้ายอิสราเอลซึ่งคำกล่าวดังกล่าวชัดเจนครับว่าคัดส่งไปถึงอิหร่านโดยตรง และการออกมาแถลงการดังกล่าวจากกองกำลัง IDF ว่ามีการร่วมโจมตีทางอากาศจากอินเดียนั้น มันก็แฝงด้วยนัยยะสำคัญ โดยกองกำลัง IDF แถลงตั้งแต่วันแรกของการโจมตีสนามบินซาน่าครับว่า อินเดียได้ส่งเครื่องบินขับไล่เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศและเครื่องบินสอดแนมร่วมในการปฏิบัติการในครั้งนี้ ซึ่งในอดีตอินเดียเคยส่งเรือฟริเกตมาเข้าร่วมในการปฏิบัติการในอ่าวเอเดน กองทัพเรืออินเดียเคยเผยแพร่ภาพปฏิบัติการกู้ภัยหลังจากที่กลุ่มฮูตีโจมตีเรือบรรทุกสินค้าบริเวณนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของเยเมนเจ้าของเรือ True Confidence ที่ใช้ธงบาร์เบโดสเคยเผยว่ามีลูกเรือชาวฟิลิปปินส์2คนและชาวเวียดนาม1คนเสียชีวิตในการโจมตีในครั้งนั้น ซึ่งบังคับให้ลูกเรือต้องละทิ้งสละเรือของพวกเขา ซึ่งพวกเขานั้นเป็นผู้เสียชีวิตกลุ่มแรกนับตั้งแต่กลุ่มกบฏฮูตีเริ่มโจมตีการขนส่งทางการค้าในทะเลแดงและอ่าวเอเดน มีนักวิจารณ์เคยกล่าวครับว่า อินเดียนี่แหละครับจะเป็นคนหยุดกลุ่มกบฏฮูตีได้เนื่องจากพลเมืองอินเดียเสียชีวิตจากการยิงโจมตีเรือเดินทะเลผ่านอ่าวเอเดนซึ่งอินเดียประเทศที่มีทหารมากกว่า 113,000 นายและเกือบทั้งหมดเป็นชายในทะเลเมื่อพิจารณาจากความเป็นจริงนี้จึงเหมาะสมแล้วที่กองทัพเรืออินเดียต้องดำเนินการภารกิจเสี่ยงภัยหลายครั้งเพื่อเสริมสร้างความสงบเรียบร้อยในทะเลหลวง และเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วกองทัพเรืออินเดียได้ช่วยเหลือเรือบรรทุกสินค้าที่ติดธงมอนตาชื่อลูอินในภารกิจเสี่ยงภัยและดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยช่วยเหลือชีวิตลูกเรือทั้งหมด 17 คนและจับกุมโจรสลัดทั้งหมด 35 คน โมดีเป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะดำเนินนโยบายต่างประเทศโดยอิสระจากพันธมิตรระดับโลกยิ่งไปกว่านั้นเศรษฐกิจของอินเดียในปัจจุบันมีขนาดใหญ่กว่าในสมัยของอดีตนายกรัฐมนตรีอินทิราคานธีซึ่งเป็นผู้นำอีกคนที่ต้องการเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกที่จริงจังและเป็นอิสระ สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับนโยบายต่างประเทศของโมดีและทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะตีความกลุ่มฮูตีว่าเป็นการกระทำอาชญากรรมผู้นำอินเดียเพียงแค่ต้องเน้นย้ำสิ่งที่เห็นได้ชัดโดยเตือนกลุ่มกบฏในเยเมนว่าการกระทำของพวกเขาส่วนใหญ่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่ชาวตะวันตกและกำลังทำลายชีวิตผู้คนอีกมากมายดังนั้น การร่วมในการถล่มสนามบินซาน่าจึงถือเป็นสารข้อความที่ชัดเจนส่งไปถึงกลุ่มกบฏฮูตีครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ